สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับวิธีสวดบทสอนเจ้ากรรมนายเวรค่ะ กรณีที่ทุกท่านสวดบทอื่นอยู่แล้วนะคะ ก็ให้สวดบทอื่นๆที่ทุกท่านสวดอยู่ประจำทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยแทรกบทสอนเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ บทสอนเจ้ากรรมนายเวร เรียบเรียงโดยพระอาจารย์ดรสิงห์ทนนราสโภนะคะ หรือก็คือท่านที่ อยู่ใน หน้าจอตอนนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือเนาะ พระอาจารย์ท่าน จำวัดอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรม พระนเรศนะคะ ที่อำเภอเชียงดาว หากท่านใดประสงค์อยากจะขอรับบทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวร ก็สามารถเข้ามารับได้นะคะ ที่มูลนิธิพระธรรมจักร ซอยรามอินทรา สี่สิบ แยก หก นะคะ สามารถโทรเข้ามา เช็คกับทางเจ้าหน้าที่ก่อนได้นะคะว่า สามารถเข้ามาได้วันไหน เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า กรณีที่ ท่านได้บทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรไปแล้วนะคะ แอดมินจะแนะนำว่า ในเจ็ดวันแรก อยากให้ทุกท่านที่ได้รับบทสวดมนต์ไป สวดให้ เป็นแบบ full option ไปก่อนนะคะ ก็คือ ทั้ง บาลีนะคะ บาลีจะอยู่ สองหน้านี้นะคะ ส่วน คำแปลก็จะอยู่ หน้าสุดท้ายเลยนะคะ แบบที่แอดมินถือเนี่ยเป็นขนาด เอ สี่ นะคะ ก็จะมีขนาด เอ สาม ด้วย ซึ่งก็จะเป็น แผ่นใหญ่นะคะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตานะคะ ก็สามารถที่จะขอรับเป็นแบบ เอ สาม ได้ เพราะว่าขนาด เอ สาม จะมีขนาดใหญ่กว่าขนาด เอ สี่ นะคะ เจ็ดวันแรกทุกท่านเริ่มสวด เริ่มสวดบาลีทั้งหมดเลยนะคะ สวดไล่มาตาม ตามบทสวดมนต์เลย เริ่มจากบรรทัดนี้นะคะ โอมอุมะนะมะสิตวา บรรทัดนี้นะคะ โอมอุมะนะมะสิตวา ไล่มานะคะ จนถึง จบหน้านี้นะคะจบย่อหน้านี้ก็ขึ้นบทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ตั้งนะโมสามจบก่อนแล้วก็ ต่อด้วยบทสวดไตรสรณคมนะคะในบทสวดนี้ จะไม่ได้ ใส่บทไตรสรณคมไว้นะคะก็คิดว่าหลายๆท่านก็น่าจะสวดกันเป็นอยู่แล้วเนาะ นะโมเสร็จก็ให้ต่อด้วยบทไตรสรณคมนะคะแล้วก็ค่อยขึ้นอิติปิโสก็ไล่สวดมาจนถึงบรรทัดสุดท้ายนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่า จะมีตัวหนังสือที่เป็นสีแดงนี้อยู่นะคะตัวสีแดงเนี่ย คำว่าเมเนี่ยสำหรับสวดให้ตนเอง กรณีถ้าเราอยากจะสวดมนต์เพื่อส่งบุญให้ผู้อื่นนะคะไม่ว่าจะเป็น คนรู้จักเราญาติสนิทมิตรสหายของเราที่กำกำลัง เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ได้รับทุกขเวทนาทางด้านร่างกายจาก โรคภัยที่รุมเร้าเราก็สามารถที่จะสวดมนต์เพื่อที่จะส่งบุญให้กับพวกเขาเหล่านั้นได้นะคะ ในกรณีที่สวดให้ผู้อื่นเราจะ เปลี่ยนจากตรงนี้นะคะจากคำว่าเมเป็นคำว่าเต แล้วก็ หน้าถัดไปนะคะ ทุกท่านถ้าสวดมาจนถึงบรรทัดที่สองนะคะตรงชื่อนามสกุล และวันเดือนปีเกิดตรงนี้นะคะถ้าเราสวดให้เราก็ใส่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราเข้าไปแต่ถ้าเราสวดให้กับ ผู้อื่นผู้ที่เราต้องการส่งบุญไปให้เขาก็สามารถที่จะใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิด ของบุคคลนั้นเข้ามาแทนตรงนี้นะคะ สวดหนึ่งรอบ สามารถใส่ชื่อตรงนี้ได้เพียงหนึ่งชื่อนะคะแนะนำเป็นแบบนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการส่งบุญให้กับ บุคคลหลายๆคน ก็ ต้องขึ้นรอบใหม่โดยใส่ชื่อคนใหม่เข้ามานะคะไม่สามารถ ไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำให้แบบสวดรอบเดียวแล้วก็ให้ทุกคนแบบนี้ แนะนำว่าหนึ่งรอบต่อหนึ่งท่านจะดีกว่านะคะ สวดไล่มานะคะไล่มาจนถึง ยอดกับย่อหน้าสุดท้ายนะคะเช่นเช่นเดิมค่ะสวดให้ตัวเองก็ใส่ตรงนี้เป็นเมแต่ว่าถ้าสวดให้บุคคลอื่นก็สามารถเปลี่ยนจากสีแดงนี้คำว่าเมเป็นคำว่าเตนะคะ อ่านี่ถือว่าเป็นสิ้นสุดบาลี ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น คำแปลค่ะ คำแปล แล้วก็ไล่สวดมา ตั้งแต่ย่อหน้าแรกมาจนถึงบรรทัดสุดท้ายเลยนะคะบรรทัดสุดท้ายก็คือตรงนี้นะคะขออโหสิขออโหสิขออโหสิได้โปรดให้อโหสิกรรมด้วยเถิดขอเราและท่านจงเป็นอิสระจากวิบากเวรกรรมร่วมของกันและกันณบัดนี้เถิด พอสิ้นสุดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นการสวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรนะคะก็สามารถขึ้นรอบใหม่ในกรณีที่ สวดให้ท่านอื่นนะคะ อ่าสวดให้ท่านใหม่รอบรอบสองเราก็ไม่ต้องเริ่มตรงโอมอุมะใหม่นะคะ ให้ทุกท่าน สวดแค่ครั้งแรกนะคะ พอครั้งที่สองมาเราก็สามารถมาเริ่ม ตรงคำนี้ได้เลยนะคะสัพเพสัตตาอเวราโหนตุนะคะ ไล่มาไล่มาเหมือนเดิมค่ะ สวดให้ผู้อื่นก็ ใส่ชื่อผู้อื่นเข้ามานะคะ กรณี เราสวดมาทั้งบาลีทั้งคำแปลเจ็ดวันแรกเราสวดแบบเต็มนะคะหลังวันที่เจ็ดเราต้องการที่จะสวด คำแปลแบบย่อนะคะก็สามารถที่จะสวดได้แบบนี้นะคะ ทุกท่านสังเกตหน้าสุดท้ายนะคะของขนาด เอ สี่ นะคะตรงคำแปล ให้เริ่มตรงบรรทัดนี้นะคะที่มีคำว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นะคะ สี่บรรทัดไล่มาจนถึงคำว่าเจ้ากรรมนายเวรจะมองไม่เห็นเธอ นะคะพอจบสี่บรรทัดตรงนี้แล้วให้ทุกท่าน ข้ามมาตรงคำนี้เลยนะคะ ตรงที่เป็น ไฮไลท์สีดำเนี่ยนะคะตรงที่เป็นตัวหนาเนี่ย ขออโหสิขออโหสิได้โปรดให้อโหสิกรรมด้วยเถิดขอเราและท่านจงเป็นอิสระจากวิบากเวรกรรมร่วมของกันและกันณบัดนี้เถิดนะคะ สรุปง่ายๆก็คือสวดตรงแค่ตัวหนาแค่นั้นเองนะคะสี่ สี่บรรทัดตรงย่อหน้านี้นะคะแล้วก็บรรทัดสุดท้าย ตรงขออโหสิขออโหสิตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการ เสร็จสิ้นการสวดในหนึ่งรอบแบบย่อนะคะแต่บาลีบาลีเราสวดเต็มนะคะเพียงแต่ว่าคำแปลเราสวดแบบย่อเท่านั้นเองก็จะเป็นการกระชับเวลานะคะเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่แอดมินอยากจะแนะนำก็คือเวลาเราสวดเนี่ยตรงคำบาลีเราอาจจะไม่ได้รู้ความหมายแต่ตรงคำแปลเนี่ยเราเข้าใจความหมายเพราะฉะนั้น ให้เราสวดแล้วก็ให้เราน้อมจิตเข้าไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของบทสวดมนต์นี้ก็จะ ทราบความหมายที่ลึกซึ้งของบทสวดได้ดียิ่งขึ้นค่ะ